ฝันทิพย์ไปก่อนช่วงนี้ไม่ฝัน อ่ะพิมพ์วันนี้รวยมา พิมพ์วันนี้รวยมา เบาๆแล้วกันนะครับศุกร์13แต่คิดว่ามี7ถ้ามันมาตามสูตรนะไม่7ก็5วันนี้7กับ5แล้วก็วันนี้ผม ให้พี่ระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะครับแล้วก็เกือบลืมไปเลยนะครับรอบที่แล้วนะครับผมจับนามสัตว์ได้ก็คือเลขปลาไหลแล้วก็อยากจะบอกนะครับ 2,700 คนดูนะครับ มันเป็นข้ออ้างนะครับที่คุณบอกว่าคุณไม่เห็นโน่นนี่นั่นผมจะบอกเลยคุณไม่ได้ติดตามผมครับถ้าคุณติดตามผมคุณต้องเห็นอ่ะผมถาม 2,700 คนดู รอบที่แล้ว ผมได้ให้จริงไหม ผมได้ให้จริงไหมครับหน้าเพจผมไม่ใช่คนปัญญาอ่อนนะครับที่ ผมเป็นลูกหลานพญานาคนะผมไม่ใช่คนปัญญาอ่อนนะครับที่เลขออกมาแล้วมาเปลี่ยนเลขแล้วโชว์แก้ไขนะ คุณบอกว่าคุณไม่เห็นมันคือข้ออ้างเพราะคุณไม่ได้ติดตามผม ถ้าคนที่ติดตามเขาเห็นเขาตั้งเป็นรายการโปรดเขาก็เห็นแล้วสิ่งสำคัญถ้าคุณคอมเมนต์บ่อยๆมันจะขึ้นฟีดหน้าช่องคุณ อันเนี้ยคุณไม่ทำหาสักอย่างหนึ่งแล้วคุณก็ไม่เห็นแล้วคุณก็บอกว่าไม่เห็นเลยทำไมไม่เห็นเพราะคุณไม่มีปฏิสัมพันธ์ ผมพูดเลย เยอะที่บอกว่าไม่เห็นเลยทำไมไม่เห็นเพราะคุณไม่มีปฏิสัมพันธ์คุณไม่มีส่วนร่วมเนี่ยเหมือนผมให้พิมพ์คำว่าวันนี้รวยมาให้พิมพ์อะไรแบบเนี้ย ถ้าพี่ลองมีปฏิสัมพันธ์หรือพี่กดตั้งเป็นรายการโปรดอ่ะพี่ก็จะเห็นของผมเป็นอันดับแรกเลยครับ พี่แค่ ปัดเฟซอ่ะพี่ก็จะเห็นของผมเป็นอันดับแรกเลยถ้าพี่ตั้งเป็นรายการโปรด แต่ถ้าพี่ไม่ตั้งพี่ไม่เห็นแล้วมันเป็นข้ออ้างที่คุณบอกไม่เห็นแล้วรอบที่แล้วน่ะ มันอยู่ที่ดวงแหละผมก็ว่านะ ผมให้ไปถูกแต่บางคนก็เล่นไม่ถูกไปเล่นสดไปเล่น61ไปเล่น41แล้วบางคนก็บอกว่างบน้อยค่ะ มันไม่งบน้อยหรอกพี่ถ้าพี่มีงบน้อยนะพี่ไม่ต้องมาซื้อหรอกผมบอกเลยงบน้อย2 บาทก็ซื้อได้เพราะผมบอกว่าผมชอบเลข6 6มันมีกี่ตัวล่ะรอบที่แล้ว พี่ไม่จำเป็นจะต้องเล่นหมดทุกตัวก็ได้เพราะผมบอกแล้วว่ามันอยู่ที่ดวง บางคนเห็นไหมให้ถูกยังไม่ถูกเลย3ตัวให้2ตัวไปซื้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผมบอกว่า6อ่ะเนี่ยก็มีเนี่ยมันมี16มี46มี69แล้วก็มี60พี่เล่น2บาทเนี่ย2 4 6 8 8บาทเนี่ย8บาทไปกับ16บาท50บาทเนี่ยคุณก็ได้ค่ากับข้าวแล้ว100 200ผม ข้ออ้างทั้งนั้นแหละงบนงบน้อยนะตามหลายสำนักมากกว่าผมว่า อ่ะ วันนี้ให้ระวังเบิ้ลด้วย7744วันนี้ผมบอกพี่ก่อนนะมันเป็นศุกร์13แล้วก็ ดาวเสาร์น่ะมันย้ายเข้าราศีผมก็คือราศีมีนผมไม่รู้ว่าดวงมันจะเป็นแบบไหนยังไงแต่วันนี้หุ้นน่ะ หุ้นที่ผมลงให้ในบ้านนะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างหลุดตุยกระจายเลยครับแล้วก็ มันมีปัจจัยหลายอย่างคือวันนี้ทองก็ลงพี่ก็รู้อยู่ทองก็ลงหุ้นก็ผันผวนเกิดจาก อะไรหลายๆอย่างอ่ะมันมีปัจจัยนะครับแล้ววันนี้ไม่พอนะแม่งดาวเสาร์ย้ายอีก <laughs> เข้าไม่พอเข้าราศีมีนอีกผมก็ไม่รู้ต่อจากเนี้ยมันจะเป็นยังไงมันจะปังหรือไม่ปังอันนี้ไม่รู้ก็คือเตือนกันแล้วแล้ววันนี้ศุกร์13เลขมันเปลี่ยนแน่นอน แต่เปลี่ยนเนี่ยแต่คิดว่าผมว่ามันต้องมี7วันนี้ไม่7ก็ต้องมี5ส่วนวันนี้นำสัตว์นะครับที่ผมคิดว่ามันจะมานะครับรอบที่แล้วผมจับโดนได้ปลาไหล <coughs> มาทานข้าวที่โรงแรมอีกนะคะยินดีด้วยวันนั้นพี่ได้หรือเปล่า ที่ผมฝันบอกว่าเห็นเลข39อ่ะ วันอัดเมื่อพุธที่แล้วผมไม่ได้พูด นี่แหละ PFC คนนี้แหละ มาทานข้าวที่โรงแรมโคราชอีกนะคะยินดีต้อนรับผมไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่โคราชแล้วพี่เขา ขอให้จดเลขผมบอกว่าผมฝันเห็นเลข39แล้วพอมาวันนั้นวันพระด้วยเม็ดเดียวเลยครับ เลขนอยอ่ะ3390ก็มันมีที่มาจากตรงนี้เลยครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ฝันเพราะผมเพิ่งฝันไป ผมฝันว่ามีคนมาบอกเลข39แล้ววันนั้นน่ะ นอยอ่ะผมทำได้สูตร9กับ0ผมก็เลยเอา39เลขฝันผมนำมาใส่ คนก็ถูกกับผมเยอะมีคนนึงทักมาบอกว่าถูกห้าถูกอะไรนะถูกแสนไม่ใช่แสนถูก 15,000 ครั้งแรกค่ะดีใจเขาบอกแบบนี้ วันนี้เลขนามนะครับที่ผมคิดว่าจะมานะครับพี่ มันอยู่ไหนเนี่ยแป๊บนึงนะ น่าจะอยู่เครื่องนี้หรือเปล่า แป๊บนึงนะ <coughs> วันนี้นามที่พี่ผมคิดว่าจะมานะมันรอบที่แล้วมันออกเลข กบ มันออกกบแล้วก็มันออกเลขปลาไหลมันจะออกสัตว์น้ำบนล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ดูนามก่อนเผื่อพี่บอกว่าฝันเห็นงูฝันเห็นนกฝันเห็นนู่นฝันเห็นนี่อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้พี่ฟังทีเดียวผมจะบอกนะตอนนี้เลขนกนะตระกูลนกเนี่ยออกยากมาก ตระกูลนกนี่ออกยากนะครับ ผมผ่านเลยนะอันนี้คือนก ตระกูลสิงโตนะครับพวกนี้ออกบ่อยออกบ่อยสุดก็จะเป็นสิงโตเป็นเสือเป็นควายเป็นม้าเป็นช้างนะครับสองตัวนี้ออกยาก อันนี้จะเป็นเห็นไหมรอบที่แล้วมันจะออกเลขปลาไหลเห็นไหมออก69ผมที่เราจับโดน แต่29มันไม่มาครับหวยไทย แล้วก็เลข64เป็นเลขกบเห็นไหมครับมันออกสัตว์น้ำบนล่าง แล้วก็อันนี้สุดท้ายจะเป็นเลขสัตว์ตัวน้อยๆก็จะมีตั้งแต่ตะขาบไล่มาเม่น แต่วันนี้นามที่ผมคิดว่ามันจะมานะครับก่อนผมจะแบ่งปันให้ ผมคิดว่ามันจะมาตามนี้ นะครับวันนี้มันจะมีนกกระยางผิดถูกขออภัยนะรอบอาจจะโดนบ้างหรือไม่โดนบ้าง ถ้าพี่จะซื้อก็คือซื้อแบบตรงๆแบบไม่ต้องกลับ เพราะมันเป็นนามเฉพาะของมันเป็นเลขเฉพาะของมันแบบไม่ต้องกลับ นกกระยางสิงโตควายปลาใหญ่อีเหนปลาเล็กปูแมงมุมตัวนิ่มแมวป่าผีเสื้อแล้วก็ผึ้ง ถ้าถามว่าผมชอบสุดในนี้ผมชอบตัวไหน วันนี้ผมชอบนกครับ มันจะมาหรือไม่มาไม่รู้ผมชอบนกกระยางวันนี้พี่1757แล้วก็97แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้มันออกวันนี้นะ คืออีเหนมันไม่ออกงานแล้ว แต่ในนี้นะผมให้พี่ระวังปู เนี่ยให้ระวังเลขปูไว้วันเนี้ย3979ปูครับเนี่ยปูเนี่ยปูกับปลาเนี่ย อ่ะ ผมจะให้พี่แคปเลขทูบไว้ก่อนอันนี้คือเลขทูบนะครับ <coughs> วันนี้เลขทูบจะเป็นเลขเบิ้ล แล้วก็เลขเบิ้ลแล้วก็เป็นเลขหามวิเคราะห์โคตรเก่งเลย ผมจับทางมันถูกพี่เอ้ย เราอย่ามันกินเราเยอะแล้วเราต้องกินมันบ้างนะครับ อาสวัสดี 3,100 คนดูใบแนวทางกดลิงก์ด้านล่างนะครับ404นะครับ อันนี้คือเลข4อ่ะผมขยายให้ดูเลข4นะ เป็นเลขเบิ้ลเป็นเลขหามนะครับ404สวยแต่ไม่รู้จะมาไม่มาแต่วันนี้นะครับ ผมชอบเลข7แล้วคิดว่า ถ้าวันนี้ลาวมี7นะ7ต้องไปออกถึงรัฐบาลแน่นอนเพราะว่าผมมั่นใจว่ารัฐบาลไม่7ก็3ไม่7ก็3ครับแต่ผมว่าวันนี้เลขตัวหลอกคือเลข6นี่คือชุดใบครับ เดี๋ยวผมเอา วันนี้ลาวพัฒนาระวังเบิ้ล77แล้วก็44ด้วยครับพี่เพราะว่า ไม่รู้อะผมว่ามีโอกาสเบิ้ลวันเนี้ย เพราะเมื่อกี้นอยก็มาเบิ้ลบนล่างไปแล้ว แต่ผมชอบ7ชอบ7มากเลยวันเนี้ยแต่ไม่รู้จะมาไม่มานะครับ เลขมันเปลี่ยนทิศแน่นอน อะไรก็เกิดแต่กับราศีมีนแล้ววะ สิย้ายก็ย้ายไปราศีอื่น ใครเกิดราศีมีนนะพี่ก็ ระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะครับเพราะเขาบอกว่าให้ระมัดระวังการมันจะเหนื่อยหน่อยนึงแล้วก็ให้ระมัดระวังในการใช้จ่ายแค่นั้น แปลกเกิดแต่กับราศีมีนเนี่ยอะไรก็เกิด <laughs> อ่ะวันนี้เราพัฒนาพี่ผมให้7กับ5ฟันเลข7เจาะให้มี70 76 73เป็นเลขอัดครับแล้วก็45 73เป็นเลขแมงมุม45เป็นเลขสิงโตครับ วันนี้เลขรองจะมีเลข05 59ครับ แล้วก็ให้ระวัง97ด้วยวันนี้นะครับถ้าพี่ชอบ7มี75 70 76 73แล้วก็97 3ตัวผมให้597นะครับ ถ้าพี่ชอบระวังกลับหัวด้วย567ก็ได้705เลขรองครับแล้วก็076หรือจะเล่นกัน079ก็ได้ครับพี่ ไม่ต้องกลัวพี่ไม่ต้องกลัวราศีมีนและดาวเสาร์ย้ายแต่จะเหนื่อยหน่อยอะไรก็เกิดแต่กับราศีมีนแล้ววะ ทำไมไม่เห็นแล้วอ่ะพี่นี่แคปไป ไม่ถ้าเราไม่ใช้ชีวิตประมาทก็ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ถึงขั้นคอขาดบาดตายครับแต่ราศีมีนน่ะที่ผมดูคำทำนายนะ เดือนเมษาหรือช่วงสงกรานต์เนี่ย ดวงจะแรง ให้ระมัดระวังไว้หน่อยอันนี้เฉพาะคนเฉพาะ ไอ้ราศีมีนนะครับผมดูคำทำนายเดือนเมษาเนี่ยดวงจะแรง ดวงจะแรงครับให้ระมัดระวังไว้หน่อย โอเคพี่วันนี้ขอให้โชคดีนะขอให้มีความสุขขอให้มีโชคมีลาภร่วมกัน เดี๋ยวผมจะ สไลด์ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ผิดถูกขออภัยละกันนะครับพี่นะ5704อันนี้พี่ ผมก็ไม่รู้ว่าพี่เกิดแต่กับราศีมีนนะครับ เนี่ยแล้ววันนี้เลขผันผวนเพราะตรงนี้แหละ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมดูข่าวอะแล้วผมก็ เนี่ย มันมีส่วนหมดเลยนะพี่ วันนี้หุ้นไม่เข้าเลยนะครับ แล้วก็ไม่ดูเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็บ่นนะครับแล้วก็ดีดออกไปแล้วนะครับไม่เข้าใจคำว่าแนวทางเข้ามาแล้วก็มาบ่นนะครับ ผมจะบอกนะคนที่อยู่ในบ้านนะเขาได้ออกรถ10 ล้อครับเขาได้จับเงินแสนอันนี้เข้ามา2 วันหวยไม่เข้าเมื่อวานนี้ พอมันออกไปแค่นั้นแหละเมื่อวานนี้อินเดีย3ตัวตรง <laughs> บอกแล้วยายผมองค์ลงถ้าผมองค์ลงนะเลขสิแตก บ่มีศูนย์ก็เลขสิแตกแล้วเมื่อวานนี้นะ ผมไปเห็นพอดีจมบูจมแม่อย่างมัน อ่ะอันนี้คือนามสัตว์ ถ้าบอกเข้าใจคำว่าแนวทางนะเพราะว่าบ่ได้บังคับไปเนาะ ผมบ่ได้บังคับไปอยู่แล้ว ผมไม่รู้พี่ลองไปดูตามในเน็ตในข้อมูลข่าวสารไปติดตามพวกเพจอาจารย์ที่เขาทำนายดวงก็ได้ ผิดถูกขออภัยนะพี่แต่วันนี้ผมคัดมาให้ตามนี้เลย แต่ผมชอบวันนี้ชอบสุดก็คือชอบอีเหตุแล้วก็ชอบนกกระยาง ว่าต้องย่านคันเฮาใช้ชีวิตไม่ได้ประมาทอ่ะมันไม่น่ากลัวเลยครับแต่ ผมงงนะเกิดเอียงก็ อะไรก็เกิดแต่กับราศีมีนโอเคพี่วันนี้ขอให้โชคดีนะครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแล้วก็วันนี้ถ้าพี่คิดว่า13น่ะผมว่ามันไม่มาหรอกแต่ถ้าพี่ชอบพี่ก็อยากจัดพี่ก็จัดไปเลยนะเลข13เพราะวันนี้เป็นวันศุกร์13นะครับแต่ผมว่ามันเป็นเลขที่มันไม่ค่อยจะสวยนะครับมันเป็นเลขที่แบบไม่ดีอ่ะผมคิดว่ามันคงไม่ออกหรอกแต่ถ้าพี่ชอบพี่ก็ซื้อไปแต่วันนี้ผมว่าเลขมันเปลี่ยนแน่นอนความคิดผมนะผมคิดว่ามันไม่วันนี้มันน่าจะไม่มี6 6เนี่ยมันคือตัวหลอกมันน่าจะมี7 7กับ5พี่มันน่าจะมี7แล้วก็มี5วันนี้ เพราะผมคิดถ้าวันนี้7มันโผล่นะ7ไปตาม7มันไปรัฐบาลแน่นอน แต่ผมบอกพี่ก่อนนะว่า มันคือแนวทางนะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมาหรือไม่มานะครับ ถ้ามาผมก็ดีใจ ถ้าไม่มา ก็ รับตามสภาพนะครับ เพราะว่า เราก็ไม่รู้หรอกพี่เราคนให้แนวทางทุกคนอ่ะเขาก็อยากให้ แนวทางมันเดินมันเข้านั่นแหละ แต่ว่า มันก็อยู่ที่ดวงทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่วันนี้ก็เบาๆแล้วกันเพราะว่าดาวมันย้าย เลขมันเปลี่ยนแน่เลขยังไงเลขมันก็เปลี่ยน <laughs> แต่มันจะเปลี่ยนมาเข้าเราหรือมันจะเปลี่ยนออกไปเปลี่ยนไปเป็นเลขอื่น โอเคพี่วันนี้ขอให้โชคดีขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันนะวันนี้ขอให้มี7นะครับขอให้โชคดีนะครับใบแนวทางกดลิงก์ด้านล่างเลยสวัสดีครับ